ครับ สวัสดีครับ ผมปุณณพัฒน์ ไชยลือเลิศนะครับ มาพูดถึงบัญญัติเรื่องกฎหมายนะครับ การปฏิบัติตามกติการะหว่างประเทศ ว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง ห้ามการใช้มาตรการทรมานต่อบุคคล ห้ามการจับกุมหรือควบคุมบุคคล โดยอำเภอใจยกเว้นเป็นไปตามที่พระราชบัญญัติกฎอัยการศึกและ พระราชกำหนด <coughs> ฉุกเฉิน <coughs> พระราชกรณีฉุกเฉินนะครับ บุคคลผู้ถูกจับกุมหรืออยู่ในการควบคุมต้องได้รับการปฏิบัติด้วยความมีมนุษยธรรมในกรณีที่ผู้ต้องได้รับการปฏิบัติให้เหมาะสมกับวัย การดำเนินคดีต้องเป็นไปตามกรอบกฎหมายและความยุติธรรมควรมีการป้องกันการดำเนินงานที่เป็นการยั่วยุจากกลุ่มผู้ก่อ เหตุรุนแรงที่หวังสร้างความเกลียดชังการปฏิบัติตามอนุสัญญา ต่อต้านการทรมานควรให้ความคุ้มครองผู้ถูกคุมขังให้ปลอดภัยจาก การทรมานควรดำเนินมาตรการเพื่อ ป้องกัน การทรมานอันเป็นผลมาตรการกระทำ ตามหน้าที่ ของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับต้องให้การศึกษากับเจ้าพนักงานผู้บังคับใช้กฎหมายและทบทวน หลักเกณฑ์การสอบสวนอย่างมีระบบ บุคคลมีสิทธิที่จะ ร้องเรียนและรัฐมีหน้าที่สอบสวนหากมีการร้องทุกข์ควรกำหนดขั้นตอนเพื่อให้ได้รับการชดเชยอย่างมีประสิทธิภาพและเหมาะสมนะครับ แนวทางปฏิบัติของหน่วยทหารหรือหน่วยงานความมั่นคงต่อผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยให้สอดคล้องกับ หลักกฎหมายนะครับ ที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันปัญหาและการละเมิดสิทธิมนุษยชน กรมข่าวทหารบกนะครับยุทธศาสตร์ชาติหกด้านนะครับ สักครู่นะครับ ผมทำงานปฏิบัติหน้าที่อยู่ส่วนหน้าจังหวัดปัตตานีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับคำสั่งที่ สองแปดสามวรรคสี่ สองห้าหกศูนย์ นะครับ มีหลักการปฏิบัติ ด้าน กิจการพลเรือนเทาๆอย่างมีศีลธรรมจริยธรรมบุคคลที่ดีที่ควรมีคือคุณธรรมใช้สิทธิพลเมือง นิสัยผมตั้งแต่เด็กชอบเผชิญแบบลูกผู้ชายตาต่อตาฟันต่อฟันไม่ชอบทำเรื่องลับหลังใครไม่รู้ว่าจะทำอย่างนั้นทำไม นักเลงกับอันธพาลมันต่างกัน สิ่งที่เราเคยทำ ถามตนเองบ้างหรือเปล่า ว่าทำเพื่อใครทำเพื่ออะไร ผมนอกจาก ตนเองแล้วผมทำเพื่อความเท่าเทียมประชาชนวัดผลได้ ชัดในภาพรวมใช้อาธรรมปราบอธรรมในการประเมินด้านคุณธรรมจริยธรรม นอกจากเรื่องอื่นๆเรื่องที่ผมเล่นเล่นแล้วไงครับทำความ เสื่อมเสียทำความเดือดร้อนความอันตรายต่อใครบ้างกรุณามองคนตามหลักความเป็นจริง ไม่เคยละเมิดสิทธิใคร สร้างความอันตรายต่อใครทั้งนั้นในการกระทำในการเข้าถึงคือ รู้ตัวอย่างมีสติควบคุมยับยั้งป้องกันภัย ในสังคมไม่เป็นภัยอันตราย กับผู้อื่นผู้ใด ผมเป็นทหารได้ผ่านการฝึก ผมใช้กรรมวิธีเสพวิธีการแยกแยะได้รู้แยกแยะรู้กาลเทศะรู้การอันควรตามที่ได้รับคำสั่งให้เก็บข่าวสังเกตภาพร่วมบุคคล ตั้งแต่ระดับครอบครัวชุมชนชนองค์กรถิ่นที่อาศัย ตามหลักความเป็นจริงบุคคลตัวคนนั้นเป็นอาญาบุคคล ในสิทธิความเท่าเทียมในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ผู้ใดกระทำต่อบุคคลอื่นมาตราสองแปดแปดนะครับหมายถึงทำร้ายร่างกาย จนถึงขั้นแตกหักหรือ ชีวิต มีโทษทั้งจำทั้งปรับนะครับ สองแปดแปด สองแปดเก้าเจตนาวรรคสามวรรคสี่เจ้าหน้าที่ของรัฐนี่ ยิ่งมีความผิดมากนะครับ เพื่อลดเหตุป้องกันป้องปราม ตามหน้าที่ ใช้กฎหมายใช้ความยุติธรรมอย่างเสมอภาค บังคับขู่เข็ญบังคับจิตใจร่างกายหรือทำให้กลัวมาตราสามศูนย์เก้ามาตราสามหนึ่งศูนย์เป็นความผิดทั้งทางอาญาและทางแพ่งด้วยนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอาจจะเป็น วาระที่สอง สังคมพื้นที่อาศัยตามภารกิจคือ เป็นหลักจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับที่ได้โดนได้รับการปลูกฝังมา และไม่เคยคิดนำอาวุธยุทโธปกรณ์ทางการทหารไปใช้ในการกระทำความผิดเพราะของเหล่านี้ตรวจสอบได้นะครับวันเวลาทาง นิติศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์ เทียบเคียงเวลาหลักฐานมีชี้ชัด และสามารถยืนยันตัวตนได้อย่างถูกต้องว่าตัวบุคคลเจ้าของและตัวกับผมเอง ไม่ได้เป็นผู้เกี่ยวข้องและเป็นผู้กระทำการคิดวิเคราะห์อุปนิสัยของบุคคลแต่ละคน จิตวิสัยใจคออุดมคติทัศนคติ สิ่งที่ผมลงทะเบียน กพพลเรือนไว้เพื่อสร้างความปลอดภัย เพื่อ วางกรอบกำหนดรับรู้จากความ คิดเห็น จากหลายภาคส่วนนะครับ ทั้งประชาชนทุกภาคส่วนเพื่อเสนอ แนะความคิดเห็นจากหลายๆคนมารวบรวมเพื่อประชาชน คนทุกคนในศักดิ์ศรีความเท่าเทียมความเป็นมนุษย์ ข้อมูลจากซอฟต์พาวเวอร์เป็นฮาร์ดพาวเวอร์ประชาคมข่าวกรองจากรากฐานบุคลากรหน่วยงาน ภาคของรัฐเสนอสมช.ส่วนผมอยู่ในขอบเขตของกองอำนวยการรักษาความมั่นคง ยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลนะครับ ระบบ สี่จุดศูนย์ ช่องทางติดต่อสื่อสาร ผมมีช่องส่วนตัวนะครับ มีทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ อ่า TikTok นะครับ จะเป็นมีมงมีเมล เบอร์โทรติดต่อปัจจุบันใช้หมายเลข ศูนย์ หก สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด นะครับ ถ้าตามหลักข้อบัญญัติของทางวินัยทหาร ข้อที่เก้า เขาไม่ได้บอกว่าเป็นข้อห้ามหรือเป็นความผิด ข้อที่เก้า เขาบอกว่าเสพเครื่องดองของเมาจนถึงเสียกิริยา คือ ในหลักแบบธรรมเนียมคือรู้จักแยกแยะเรียนรู้อย่างมีสติ ในการควบคุม ไม่ว่าสิ่งไหนสิ่งใดหากมากเกินไปหรือรู้ไม่เท่าทันก็เป็นอันตรายทั้งนั้น เกิดในแผ่นดินไทย สิ่งที่ผมยึดคือหลักพลเมือง ประเทศชาติต้องมาก่อน ประเทศชาติคือชีวิต ชีวิตคนทุกคน มีสิทธิในความเท่าเทียมในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สามสิบ ครับ ไม่ใช่สามขวบ ชีวิตคนตั้งแต่กำเนิด มีทะเบียนราษฎร์ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตนเองเพื่อใคร เป็นตัวของตัวผมเอง ไม่ว่าอะไรยังไงเกิดมาใช้ชีวิต ไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้ถูกใจใครทุกอย่าง จนเสียคุณค่าในความเป็นตัวของเราเอง ใจเข้าใจเรา ชีวิต ด้านประเมิน ด้านจริยธรรม คุณธรรม ผมประเมินจบไปแล้วครับ ของจังหวัด บุคลากรหน่วยงานภาครัฐ ทัศนคติ อุดมคติ จิตพิสัย สภาวะแวดล้อม มีงบประมาณใหม่ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ส่วนงานที่รับผิดชอบ ดำเนินงานชุดเฉพาะกิจ ส่วนกลางกองอำนวยการรักษาความมั่นคง ความสงบเรียบร้อย กรมน ในการรับรู้สภาวะแวดล้อมระดับ ระบบ เอ็ม อี เอ็ม เอส เครื่องกลจุลภาค กำลังอำนาจทางการทหาร จากรากฐานบุคคลชั้นผู้นำที่มีติดตัวบุคคลที่มีการสื่อสารทางยุทธศาสตร์ สถาบันการป้องกันประเทศ สตาร์คอม และโครงข่ายประสาทเทียม เน็ตเวิร์ก ระบบจดจำบันทึก มหาลัยจุฬาลงกรณ์